สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี นะครับ เดี๋ยววันนี้นะผมมาทำคลิปเพิ่มเติมนะเกี่ยวกับการรับเช่านะหลวงพ่อโสธรกรมตำรวจ แปดสิบ ปีนะครับที่ ที่ผมบอกว่าเป็นพระผิวลุ้งนะครับแล้วก็เส้นคอชัดสามเส้นนะครับเลขขึ้นต้นด้วยสองเก้านะถ้าใครมีนะครับสามารถนำมาขายผมได้ นะครับ เนื้อเงินนะเนื้อเงินเฉพาะเนื้อเงินขัดเงานะครับที่ราคานะผมรับซื้อตั้งแต่หลักพันจนถึง สองหมื่น บาทเลยนะครับถ้าสภาพสวยๆนะครับ เลขขึ้นต้นด้วยเลขสองเก้านะเดี๋ยววันนี้ผมจะให้ดูนะครับนี่ นะขออนุญาตให้ดูในกล้องแล้วกัน นะครับ นี่นะฮะก็จะมีพระนะครับแบบนี้นะครับ นี่ที่ผมบอกว่าเนื้อเงินขัดเงานะครับสภาพสวยๆนะครับถ้าขึ้นต้นนะครับเลขฐานเดี๋ยวผมให้ดูนะฮะ นี่นะครับถ้าเลขฐานเนี่ย เดี๋ยวไม่แน่ใจผมมีไหมเดี๋ยวผมให้ดูนะครับ สองเก้านะฮะ มีไหมเอ่ยเนี่ยสักครู่นะครับ คือถ้าใครมีนะครับสำหรับเนื้อเงินนะฮะเนื้อเงินขัดเงาหรือขัดมันเนี่ย ที่ผิวสวยๆผิวลุ้งที่ผมจะให้ดูวันนี้นะครับ แล้วก็เส้นคอชัดสามเส้นนะถ้าขึ้นต้นด้วยเลขสองเก้านะครับผมรับซื้อถึง สองหมื่น บาทนะครับ ราคารับซื้อมีตั้งแต่ หนึ่งพัน บาทจนถึง สองหมื่น บาทนะครับ สภาพสวยคอชัดสามเส้นเลขใต้ฐานขึ้นต้นด้วยเลขสองเก้านะครับผมหาจริงๆนะ เอฟ ซี ท่านใดมีอยู่ที่บ้านแล้วพลิกใต้ฐานดูนะครับว่าเลขที่พระที่ท่านมีนะครับขึ้นต้นด้วยเลขสองเก้าสามารถนำมาขายผมนะรับซื้อราคานะครับ สองหมื่น บาทเลยนะฮะ เดี๋ยวให้ดูนะครับไม่แน่ใจมีตัวอย่างไหมนะครับ อ่า อืมสักครู่นะครับ มีไหมเอ่ย สองเก้า เอาไม่มีแล้วกันนะครับเอาเป็นว่าผมให้ดูรูปพระแล้วกันรูปพระนะครับ ฟอร์มแบบนี้ผิวแบบนี้นะครับก็คือคอชัดสามเส้นพระศกคมนะครับผิวลุ้ง นะครับผมมีเยอะมากเลยภาพที่เป็นผิวลุ้งนะครับเดี๋ยวผมให้ดู นะครับเนี่ยแบบนี้นะครับ สภาพสวยๆถ้าเลขขึ้นต้นด้วยเลขสองเก้าความหมายของขึ้นต้นก็คือเนี่ยคุณสังเกตด้านหน้าเห็นไหมครับเลขฐานเลขนี้นะครับขึ้นต้นด้วยเลขสองสอง นะครับแต่เมื่อไหร่ก็ตามถ้าเป็นเลขสองเก้าที่ผมทำคลิปก่อนหน้านะผมรับซื้อองค์ละ สองหมื่น เลยนะครับ นะครับสามารถส่งมาดูได้นะครับใครมีนะสภาพสวยๆเส้นคอชัดสามเส้นนะครับผิวลุ้งความหมายของผิวลุ้งก็คือเป็นพระโทนที่มีสีจัดจ้านแบบนี้นะครับ นะผมรับซื้อนะครับเรทราคานะ หลักพันจนถึง สองหมื่น เลยนะครับ นะฮะถ้าขึ้นต้นด้วยเลขสองเก้าสภาพสวยนะครับ รับซื้อที่องค์ละ สองหมื่น เลยนะครับใครมีนะเอามาขายผมได้นะครับ นะครับ นะฮะให้ดูที่เลขฐานถ้าขึ้นต้นด้วยเลขสองเก้า ผิวสวยนะครับคอชัดสามเส้น นะครับคุณเอามาขายผมได้เลยรับซื้อองค์ละ สองหมื่น นะครับ นะฮะ นะครับเยอะผมก็รับซื้อนะครับถ้ามีเยอะเนี่ยสภาพสวยนะครับอาจจะขายได้ รวมๆกันอาจจะเป็นแสนนะครับเป็นแสนผมว่ารับซื้อนะครับ นะครับแบบนี้นะครับคอชัดสามเส้นผิวสวยๆลุ้งแบบนี้ นะครับถ้าขึ้นต้นด้วยเลขสองเก้าเอามาขายผมได้เลยนะครับ นะผมรับซื้อองค์ละ สองหมื่น นะครับ นะครับ แล้วก็ฝากไว้นิดนึงนะสำหรับใครที่มีพระบูชานะกรมตำรวจแปดสิบปี ถ้าสภาพสวยนะครับผมรับซื้อตั้งแต่ สามหมื่น จนถึง สี่หมื่น นะครับ พระบูชากรมตำรวจแปดสิบปี เนื้อ เงินชุบสามกษัตริย์นะครับ ไม่แน่ใจผมมีรูปไหมเดี๋ยวผมดูนะครับ นะครับพระบูชากรมตำรวจนะฮะ เดี๋ยวขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะครับ นะครับสำหรับพระบูชากรมตำรวจนะฮะใครมีนะครับสามารถนำมาขายผมได้รับซื้อตั้งแต่ สามหมื่น จนถึง สี่หมื่น บาทนะครับยุคนี้เนี่ยผมไม่รู้ว่าผมจะช่วยยังไงแล้วนะครับสิ่งที่ผมทำได้ก็คือรับเช่าพระ นะครับใครมีนะครับ นี่นะครับสวยๆแบบนี้นะครับนี่ นะครับถ้าสภาพสวยแบบนี้นะส่วนมากนะครับจะเป็น เลขฐานขึ้นต้นด้วยเลขสองเก้านะครับ ผมรับซื้อองค์ละ สองหมื่น นะครับ นะครับเดี๋ยวขออนุญาตนะฮะ นี่นะครับพระบูชาแบบนี้นะครับ ถ้าสภาพสวยความหมายของสภาพสวยไม่มีสนิมขึ้นไม่ได้ผ่านการบูชารับซื้อถึงองค์ละ สี่หมื่น นะครับ องค์ละ สี่หมื่น นะสามารถเอามาขายผมได้ นะครับ แต่ถ้าสภาพหย่อนนะฮะอย่างน้อยก็ต้องมี สองสาม หมื่น นะครับ นี่เห็นไหมฮะสภาพหย่อนความหมายผมก็คือเนี่ยบริเวณตรงนี้เห็นไหมจะมีการขูดมีร่องมีรอยคือการโดนอะไรเงี้ยทำความเข้าใจนิดนึงนะสำหรับ เอส ซี ที่ตามผมนะเข้าใจคำว่าพระสวยกับไม่สวยด้วยนะครับบางคนไม่เข้าใจบอกว่าผมรับซื้อองค์ละ สองหมื่น นะครับเอ้ยอันนี้ก็เหมือนกับองค์ที่คุณมาร์คทำแต่เพียงแค่ว่าไม่มีผิวนะครับไม่มีผิวเนี่ยราคาต่ำกว่าเยอะนะครับผมบอกในคลิปนี้เลยว่าราคาต่ำกว่าเยอะนะฮะ นี่นะครับพระบูชากรมตำรวจ นะครับแล้วก็ ด้านหลังนะครับของประวัติศาสตร์แปดสิบปีกรมตำรวจเนี่ยจะต้องต่อโค้ดมี number ทุกองค์นะครับ นะใครมีเอามาขายผมได้เลยนะครับ นี่ทองคำก็รับนะครับ นะครับเนื้อสังกษัตริย์แบบนี้ก็รับนะครับนี่ผมให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูเลขฐานสองเก้าไม่แน่ใจมีหรือเปล่านะครับ แบบนี้ก็รับนะครับนี่เลขฐานแบบนี้แปดเหลี่ยมนะครับเนื้อทองคำ เอ่อมีไหมเอ่ย นะครับเดี๋ยวผมเลือกให้แป๊บนึงนะฮะ ฐานเอ่อ ขัดเงาอ่าโอเค ขัดเงาขึ้นต้นด้วยเลขสองเก้านะครับ มีไหมเอ่ยอ่านี่ครับ องค์นี้นะครับนี่นะครับ เลขฐานนะครับฟังผมดีๆนะครับเนื้อเงิน ขัดมันหรือขัดเงานะครับสุดแท้ เอ่อสุดแล้วแต่จะเรียกนะครับว่าขัดมันหรือขัดเงาก็ได้นะครับก็คือสังกติขัดเงามีองค์ประกอบก็คือคอชัดสามเส้นผิวลุ้งนะครับผมอธิบายไปแล้วว่าผิวลุ้งคือยังไงนะครับ นะเป็นหลายๆเฉดสี นะครับแล้วก็เลขฐานขึ้นต้นด้วยเลขสองเก้าเห็นไหมครับ ขึ้นต้นด้วยเลขสองเก้านะเอามาขายผมได้เลยรับซื้อถึงองค์ละ สองหมื่น นะครับ บอกในคลิปนี้เลยนะรับซื้อองค์ละ สองหมื่น นะครับใครมีนะครับเอามาขายผมได้เลยนะครับ มีไหมมีอีกไหมตัวอย่างเลขสองเก้าอ่าแบบนี้นะครับ นี่นะครับ ขึ้นต้นด้วยเลขสองเก้า พระศกคมผิวลุ้งคอสามเส้นผมพูดย้ำหลายรอบมากนะครับ จะต้องลักษณะแบบนี้แต่ถ้าขึ้นต้นด้วยเลขสองเก้า นะครับไม่ได้พิมพ์นิยมคอชัดสามเส้นราคาไม่ถึงนะครับอย่าคาดหวังว่าจะต้องเป็นองค์ละ สองหมื่น นะครับ ราคาไม่ได้ถึงขนาดนั้นนะครับ นะพระนะครับราคาสูงก็ต้องมาพร้อมกับความสวยด้วยถ้าองค์ประกอบยังไม่ถึงนะครับราคาต่ำกว่าเยอะนะครับผมฝากนะครับ เอฟ ซี ทุกคนด้วยนะครับสำหรับใครที่ มีพระ อาจจะเข้าใจคลาดเคลื่อนว่าทุกองค์ราคาต้อง สองหมื่น ไม่ใช่นะครับ เอาเป็นว่าถ้าขึ้นต้นด้วยเลขสองเก้าคุณดู ดูนิดนึงนะครับผิวสวยไหมผิวลุ้งไหมตามที่ผมต้องการไหมคอชัดสามเส้นไหมถ้าชัด นะครับแอดไลน์ผมด้านล่างส่งรูปมา นัดกันนะครับผมหอบเงินไปให้คุณแน่นอนนะครับรับซื้อถึงองค์ละ สองหมื่น นะ นะครับ นะฮะสำหรับเลขสองเก้าส่วนมากนะครับก็จะเป็นแบบนี้นะจะเป็นเลขพื้นๆนะครับเลขพื้นๆนะครับ คือผมก็อธิบายยากบางคนเข้าใจว่าพระจะต้องแบบราคาสูงทุกองค์ไม่ใช่นะครับ แล้วแต่องค์นะครับ เดี๋ยวผม ให้ดูพระบูชานะครับก่อนจบคลิปนี้แล้วกันนะฮะ อ่ะแบบนี้นะครับความหมายของเส้นคอชัดคือตรงนี้นะครับจะเป็นขีดแบบนี้ชัดนะครับชัดเลยนะฮะนี่เห็นไหมครับ นี่แบบนี้จะต้องชัดนะครับถ้ามีขีดกระปุ่มตะป่ำแบบไม่ติดเต็มอย่างเงี้ยถือว่ายังไม่ใช่คอสามเส้นแบบชัดอย่างที่ผมต้องการนะครับ นะครับฝากความเข้าใจนิดนึงนะฮะอันนี้เป็นพ่นทรายนะครับคอจะต้องชัดแบบนี้ นะครับแล้วถามผมว่าถ้าคอชัดสามเส้นแล้วเนี่ยผิวไม่ลุ้ง นะครับราคาไหมถึงขนาดนั้นไหมก็ต้องบอกว่าไม่ถึงนะครับอย่าคาดหวังในเรื่องของราคานะถ้าองค์ประกอบครบ นะครับแอดมาหาผมเลย นะครับผมพูดชัดเจนนะครับชัดถ้อยชัดคำนะฮะ นะครับ ก็เข้าใจตรงกันนิดนึงนะครับ นี่ นี่ความหมายนี่นะครับอันเนี้ยนะครับเห็นไหมถ้าคุณสังเกตคอสามเส้นก็จริงแต่จะมีหลุมมีบ่อนะครับไม่ได้เนียนเส้นเป็นเส้นขนมจีน ซ้ายจดขวา นะครับอันนี้ราคาอาจจะไม่เท่านี่ถ้าองค์นี้คือชัดเลยนะครับวิธีการสังเกตนะครับ เดี๋ยวจะบอกว่าเฮ้ยคุณมาร์คประกาศว่ารับซื้อองค์ละ สองหมื่น เอ้ยทำไมไปจริงไม่ถึงนะครับฟังผมไม่ชัดนะคอชัดสามเส้นแบบนี้ นะครับผิวลุ้งแบบนี้ เลขฐานขึ้นต้นด้วยเลขสองเก้าเอามาเลยนะครับไม่ผิดคำพูดแน่นอน นะครับ นะ แล้วก็เพิ่มเติมนะครับเพิ่มเติม นะผมเช่าเพราะผมชอบนะครับดังนั้นราคาเนี่ยผมรับ นะครับอ่ะอันนี้ก็คือพระบูชาถ้าสภาพสวยองค์นี้คือสวยนะครับผมรับซื้อถึงองค์ละ สี่หมื่น นะครับ เอามาเลยนะครับองค์ละ สี่หมื่น ความหมายคือต้องสวยนะครับ นี่ นะครับสวยแบบเงาแบบนี้นะครับถ้าเป็นสนิมอะไรอย่างเงี้ยไม่ถึงนะครับต้องบอกว่าไม่ถึงคือพระสวยๆนะคุณแอดไลน์มาคุยกับผมได้เลยผมรับซื้อแทบจะทุกราคานะครับ นะแต่ถ้าไม่สวยก็ทำใจไว้นิดนึงนะครับไม่ต้องมาแบบเอ้ยทำไมราคาต่างกันเยอะต่างกันเยอะครับบอกเลย นะครับบางคนก็ไม่เข้าใจนะผมพูดหลายคลิปมากก็ยังไม่เข้าใจ นะครับพระสวยราคาจะแพง นะครับฟังผมไม่ดีนะครับ พระสวยราคาจะแพง ยุคนี้นะครับ พระสวยเท่านั้นที่จะมีราคาแพง นะครับถ้าพระไม่สวยราคายังไงก็ต่ำกว่าเยอะ นะครับพระสวยเนี่ย นะครับ สามารถนะครับสามารถขายได้แพง นะครับถ้าพระไม่สวยก็ ก็ต้องตามน้ำไปนะครับอย่างที่ผมบอก อ่าลูกค้าทักมาจะขายพระนะครับ แล้วก็ฝากไว้ด้วยนะสำหรับใครมีเหล้าเก่าไวน์เก่า นะครับทำใจนิดนึงบางขวดราคาอาจจะไม่แพงคุณอาจจะไปซื้อมา สองสามหมื่น สี่ห้าหมื่น ผมอาจจะรับซื้อให้แค่ ห้าพัน นะครับเพราะพวกเหล้าพวกไวน์เนี่ยมันมีราคากลางแต่คนส่วนใหญ่เนี่ยชอบที่จะไปเทียบราคากับต่างประเทศ นะครับดังนั้นราคาต่างประเทศเนี่ย บางอย่างมันไม่สามารถมาขาย worldwide ในประเทศเราได้นะครับราคามันอาจจะ ค่อนข้างไม่ขนาดนั้น แต่แน่นอนนะถ้าคุณเอาไปขายเมืองนอกราคาอาจจะได้ขนาดนั้นแต่ถามว่าคนที่รับราคานั้นจริงๆเนี่ยมีเยอะไหมนะครับคุณก็ต้องไปหาอีกที นะครับบอกให้เข้าใจนิดนึงเพราะว่า บางทีคนเอาไวน์มาขายเนาะแล้วก็เหล้าจะคาดหวังในเรื่องของราคาต้องเยอะ นะครับ นะครับฟังให้ดีนิดนึงนะเหล้านะครับไวน์ตอนนี้บางอย่างอาจจะไม่ได้เป็นของที่คนต้องการเยอะเพราะว่ายุคนี้นะครับบางอย่างก็เป็นของสิ้นเปลืองแล้วราคาก็ต้องรูดลงเป็นธรรมดา นะครับแล้วก็ เอ่อ บอกให้เข้าใจนิดนึงนะก็น่าจะเคลียร์นะครับชัดเจนในคลิปนี้นะ โอเคนะครับก็เดี๋ยวถ้าใครมีพระนะครับเหล้าไวน์เก่า นะครับ สามารถแอดไลน์ผมด้านล่างเอามาขายผมได้เลยนะ เอ่อเป็นไปได้ผมจะตอบคุณให้เร็วที่สุดนะแต่ถ้าไม่ตอบแสดงว่าไม่สนใจนะครับก็ขออภัยแล้วก็อย่าว่ากันนะครับเนื่องด้วยมีคนทักไลน์มาค่อนข้างเยอะ นะครับในเพจผมนะก็เยอะแล้วนะครับในช่องในไลน์นะครับแต่เอาเป็นว่าผมจะดู นะครับทุกรูปที่คุณส่งมานะครับก็เข้าใจไว้นิดนึงนะก็เห็นใจกัน นะครับโอเคนะก็ฝากไว้ด้วยนะครับยุคนี้นะอะไรที่ไม่จำเป็นก็เอาออกมาขายเถอะนะครับเชื่อผมนะครับคุณเอาเงินไปต่อยอดนะครับแล้วคุณมีมากกว่านี้คุณค่อยกลับมาซื้อก็ได้มันไม่เสียหายนะครับก็ แต่ถ้าโอเคมีบางคนเอ้ยกูเราแบบเราจมไม่ได้นะครับจนไม่ได้อันนั้นก็แล้วแต่คุณนะแต่ผมไม่ได้มองอย่างนั้นนะตัวผมนะครับถ้าเดือดร้อนผมก็เอามาขายนะครับไม่ได้ เอ่อไม่ได้แบบคิดเยอะขนาดนั้นนะเอาแบบว่าวันต่อวันก็พอนะครับโอเคนะก็ฝากไว้ด้วยนะคลิปนี้ใครชอบใจนะอย่าลืมกดไลค์นะใครเข้ามาใหม่อย่าลืมกดติดตามนะฮะเป็นกำลังใจให้ด้วยนะผมรับเช่าพระตั้งแต่หลักพันจนถึงหลักล้านนะครับหลายๆล้านผมก็เช่านะครับ นะใครมีเหล้าดีๆนะครับไวน์ดีๆทักมาขายผมได้นะไปแล้วครับ